ด้วยหัวใจแห่งการบริการของบริษัทขนส่งจำกัด ที่มุ่งเน้นการพัฒนาและส่งเสริมกิจการขนส่งรถโดยสารประจำทาง เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการให้มีมาตรฐานบริการที่ดี มีประสิทธิภาพ ทั้งด้านการให้บริการ ด้านความปลอดภัย และด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นที่นิยมของประชาชนอย่างยั่งยืน
ก็อย่างที่เรียนไปในเบื้องต้นนะครับ ก็มีการ สนธิกำลังนะครับ จากเจ้าที่ทหารตำรวจนะครับ คอยตรวจตาดูแล นะครับ ในเรื่องของมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาหากินนะครับ กับ สถานที่ที่มีคนจำนวนมากนะครับ เรามี เจ้าหน้าที่ประจำนะครับ บอลลูมนะครับที่ ในเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง มีการแบ่งกำลังสำหรับการดูแลผู้โดยสารเนี่ยอย่างพอเหมาะ นะครับ แล้วก็ มีปริมาณที่สามารถดูแลได้ทั่วถึงครับ
บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย